นั่นบ่ได้อยู่อยู่แต่เช้าแล้วเนาะ
จ้ะมันก็ขัวใส่จ้ะ
เห็นแต่นั่น
เอาดีบ่พี่น้อง
หมู่กฐินน้อยกับแม่ปางเฮ็ดซั่นดอก
หน่อไม้ส้มกันนัวละเด้
เฮ็ดน้ำปลาแดก
นี่จ้ะหอยคูเฮาลงไปอันนั้นลวกแล้วผักกินนะ หน่อไม้อ่อนๆพี่น้องคักเป็นหยังเด้พี่น้องกินแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นำกันกำลังฮ้อนๆพอสดแซ่บๆนี่จ้ะทางนี้ป่นกบ น้ำท่วมหนทางลงไหลไปพุ่น ตกแห้งคักแห้งแน่ แม่จัง ไหลลงทาง ตาดตาดไปเลย
สวัสดีครับสวัสดี FC สมองสุวรรณครับสวัสดีตอนช่วงเช้าๆบรรยากาศ ซีมครึมมื้อนี้ บ้านเฮาเมื่อวานนี่โอ้ว่ามันคักคือเด้พี่น้อง ว่ามัน ตกแห้งเติบอยู่ฝนนี่ก็ยังอึมครึมอยู่คือเก่าอยู่ สงสัยพายุสิบ่ทันออกติเหลียวเบิ่ง ทางพุ่นมีตัวกำลัง ดังไฟเตรียมไว้ถ่ายเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
จ้าหวัดดีจ้า ดังไฟฟืนก็ซุ่ม แต่ว่าก็ติดอยู่ดอก โอ้ย เมื่อวานนี่แม่เนาะอันฟ้าแจ้งๆข่อยเข้าเมียคราวเดียวข่อยว่ามันสิบ่ตก ตกปานฟ้าหรูโลดเมื่อวานนี่
วานฝ้าหัวก็บ่ปานเนาะ
น้ำมันถนนหน้าบ้านไหลท่วมไปตาดๆ
ก็เลยพา ไทยพี่น้องเฮาได้เบิ่งว่าติ
แม่น
รีวิวฝนตกให้เบิ่งว่าติ
แม่นตกแฮงคักเลยแหม
โอ้คักอยู่เด้ว่านนี่เนาะว่ามันโธ่ๆตัวข่อยอยู่ตรงหน้า กับสามทหารเสียนี่ว่าฝันกันอยู่เว้ย
ไคแน่รอมันสิเอี้ยนแล้วมันจั่งอั่นฮ้องแหมฟ้าแหม
ก็ถือว่าปกติเด้ส่ำนั้นถือว่าเป็นธรรมดาอยู่บ่ฮ้องแรงก็ถือว่านั่นอยู่แม่ตู้
แม่น ดังไฟเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแม่น้องไอสิได้อิหยังกินพู้นแม่น้องไอกำลังเตรียมอยู่เตียง
ดังให้มันติดเด้อแม่ตู้เอ้ย
ติดอยู่ดอกนี่หอมๆอยู่
กำลังหั่นหยังน้อนี่เนาะซอยจุหรือหยังอยู่นี่
สวัสดีจ้าแม่นางไออิสานบ้านดงน้อยจ้ะแม่นางไอสิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม กับสิป่นกบ ผักหลายคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> ผักหลายแล้วแต่ว่าสิ
โอ้ยอยู่กับหมอเนาะ
ช่วงนี้ก็ต้องกินผักเพราะว่าผักหลายพี่น้องปลูกกันผักมันหลายแล้วใครก็ให้มาเฒ่าถิ่มซื่อๆเอามากิน
ผักหลาย ใครก็มันสิไหวว่าติ
ป่นกินแจ่วแม่น แม่น้องไอสิป่นกบแล้วก็สิแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม นี่หน่อไม้ส้มแม่น้องไอเฮ็ดไว้แต่พุ่นล่ะพี่น้อง
แต่เขาโคกว่าติ
3 กระปุก อยากเป็นดีแล้ว สิได้แกงบัดนี้ล่ะ <laughs>
สมไปลอยดีติเนาะ
เฮ็ดไว้แต่โดนแล้ว เฮ็ดไว้แต่โดนคักอะ
มีผักหยังแหน่บุนี่ผัก
มีบักอือผักอีหุ่มดอกกระเจียว ดอกแค หลายคักพี่น้องผักช่วงนี้ก็เลยต้องกินผักล่ะ ช่วงมันมีเนาะ
ขาดตะไคร้
ข่าตะไคร้กับผักอีตู่
ไปเอา
เอามาให้แหน่
ไปให้ตู้ไปเก็บผัก
ลูกโดดมานำเด้อ
ไปแลนกาแฟไปใส่กาแฟเดี๋ยว ไปเร็วแลน ไปเร็วไปเร็วลงไปเก็บผักเร็ว FC ว่า รีวิวสามทหารเสียเบิ่งนี่เด้อไปรุ่นมันว่า อุดมสมบูรณ์คักโพดพี่น้องเอ้ยอ้วนคักปีนี้สิไล่หนูท่านบ่บุ ไปกาแฟ ถือกินหนู กาแฟถือกินหนูเด้นี่ พอฝนตกน้ำท่วม หนูก็สิผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนาะ หารอเบิ่งดูมีหนูบ่ แต่บ่ต้องไปหาเด้ออีหล่ะ คู่แท้พอสิขาด ไปแล้วหัวหน้าใหญ่หมู่พูด บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อแว่ไปน้ำแม่เด้อ ของงามครับพี่น้องเอ้ยบ้านี้ พูด แม่นไงว่าเก็บลูกโดดน้ำเด้อแม่ยี่ตู้
ลูกโดดสิมีหรือมันไหวมัน
มันก็สิพอได้เล่มแน่อยู่ดอก ปานนั้นปานใด
บ่แม่นหยังมันขึ้นโพมก็เลยดึงออก
โอ้
อันสนุกเก็บตั้งแต่ตะไคร้ละเนาะมันแผ่ดี
แม่น น้ำวัยรุ่นบ่กักไว้หลายเด้พี่น้องเพราะว่า น้ำไว้พ่อปลาไป เพราะว่าคันเฮาเอาน้ำไว้หลายยามนั้นมันเข้ามักล่มแหม ก็เลยว่าสิมันสร้างลำต้นแข็งๆ เพราะมันสิได้บ่ล่มแน่ซั่นเด้เบิ่ง ถ้ารุ่นนำกันครับพฤศจิกาไปนี่ มันสิสูงส่ำใดเนาะ อัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เข้าป่าหน้าน้ำบ้านเฮาก็ถือว่าโอ้งามสุหม่องสุบอน ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนำกันปลาโคตรปลาโคตรน้ำเย็นไปเร็วกลับ แม่ตัวลูกโดดมาเบิ่งลูกโดดก็นำนะ เหี่ยวเนี่ยอยู่มันอื่นน้ำเนาะ
หลายอยู่เด้
เอาผักอีตูไปนำจังหน่อย
อัน
พ่อได้นั่นฝนก็เริ่มย่อย
ว่างั้น มื้อนั้นข้อยเลี้ยวมาข้อย
กาแฟก็มาเด้อกาแฟ
เลี้ยวมาข้อยว่ามันตายหมดแล้ว
ปูนกาแฟลีดๆอยู่พุ่น
เลี้ยวมาข้อยว่ามันตายหมดแล้วที่แท้มันยังอยู่
น้ำท่วมเบิดเลยเด้อพี่น้องมึงหั่น ฝนกำลังมาอีกเด้อแม่ตู้ซาบ่ได้เด้อ
พ่อได้เป็นลูกโดดอยู่ดอกเนาะ
แม่นแม่นแม่นเอาผักอีตูนำนี่ผักอีตู พร้อมซ้อมมิมแจมวิน
นั่นเด้จังก่อนน่ะจังงาม เด็ดเอา แม่ถูกก็ขอขอบคุณเด้อจ้ะ
เอามายังเมตู้
ขอบคุณที่พี่ พ่อแม่พี่น้อง ลูกๆหลานๆที่เขามาอวยพรวันเกิดให้แม่ตู่ ขอให้อัน พรใดที่ ประเสริฐพรใดที่ว่าเลิศก็ให้กลับไปสู่ พ่อแม่พี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนเด้อจ้ะ
สาธุ
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
แม่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนล่ะแม่ตู่ดีใจ หลายหลายจ้ะ
เห็นคอมเมนต์เข้ามาโอ้ยกันเนาะ
ดีใจ
เอา อยู่น้ำลูกน้ำหลานไปตลอดเด้อมีตัวเอ้ยอายุมันคนยืนเด้อผู้หญิงหนึ่งก็ว่าเนาะ
ดีใจจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
แม่นดีใจ มาเฒ่าพักอีตู้สิหมดก่อนกว่าขอบคุณหลายๆเออ
<laughs> ตัวที่ขอบคุณพี่น้องเว้ย
โอ้ยมันสิหมดต้นก่อนไป
โอ้ยเนาะมันดีใจเนาะก็อยากขอบคุณเพิ่นนั่นล่ะพ่อแม่
มามาก็มาก็มาก็มาแล่นเลยแล่นเลย โคนน้ำเย็นเร็วฝนตกแล้ว เร็วเร็วเร็วแล่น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 มาเร็วเร็วเนี่ยไม่ต้องไปหาหนูเลยไม่ต้องไปเลยน้ำเย็นมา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  พอไปหิจากเด้อนี่เด้อขึ้นไปถึงหน้าหิจากเด้อฝนตกได้นี่ ไม่ต้องหาหนูคนไม่ต้องไปไม่ต้องไปไปขึ้นไปเลยลูกไปขึ้นไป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 เร็ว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 เป็นบ้าเร็ว เฮ้ยบุคคลจะอาบน้ำตัวนี่ไหม พูดถึงนมเย็นงอกๆอยู่กินยาอยู่พุ่นพี่น้อง นี่เป็น กบ
เที่ยงที่ป่นกบแต่ว่าให้ประตูเอาผักไปอันลวกก่อนพี่น้องนี่บักบวบงามบ่
ไปลงไปลวกกัน
กระบวบ
พ่อใหญ่วินเอาให้เพิ่น
<laughs> ขอบคุณเด้อยายวินยายวง
พ่อใหญ่วิน
นี่กินนี่วงบอกให้
<laughs> ที่แบ่งอัน บักบวบมาให้กินนำ
เมื่อวาน
การต้มอันผักเอาก่อนเพราะว่าผักมันสิ
ไปลงหม้อเถอะมันสิสวยก่อนเฮา
สุกยากบักอื้อน้อยบักอันนั้น เอากบออกนี่ล่ะ
โอ้
ต้มใส่กันรวดเพียงเลย
บ่ผมบอกก่อน
<laughs> ต้มใส่กันบ่ได้
อื้อหน่อยขึ้นหน่อยเป็นตาหักค่ะ อื้อลงไปจ้ะ
นี่เนี่ยมันแสบบักอื้อหน่อยนี่แหละ
แม่นมันหวานพร้อม มีกระบวบ ดอกกระเจียวกระเจียวลงพร้อมเลยเด้พะยรุ่น มันก็จะสุกยากจักหน่อยอยู่ดอกกระเจียว เดี๋ยวผักมื้อนี้เราจังเอาตามลงตามหลัง
มันจะเปื่อยปวดปะติ
โอ้ผักอีหุ่มได้เป็นยาแล้วมัน
แม่น้องไก่สิตำเครื่องจ้ะข่าตะไคร้ หอมแดงพริกแห้ง แห้งบ่ทันได้ใส่ ตำนี่เรียกก่อน พริกแห้งใส่น้ำจ้ะ
หอมข่าตะไคร้ปั้นบองปลาแดกเนาะนี่เนาะหอมมุยห่วยเลยเนาะ
หอมห่วยๆเครื่องแกง
มันขึ้นกันแล้วกับบองปลาแดกกันแล้ว
ปลาแดก พอหน่อยใส่เดิม
อันมื้อนี้เอาขึ้นก่อนแล้วยันเปื่อยบัดนี้ก็สิเอาอัน ดอกแคกับ อื้อหน่อยขึ้น
เนี่ยมันสุกยากกับเนี่ยสุกง่ายใส่กันนี่ติ
อื้อเป็นตะหวานกันเนาะ
โอ้กับกันยัง
ตั้งแต่กี้บ่ได้เก็บมาง่ายเด้ ไว้ถ่ายมันใหญ่จังซี่นะ
มันอันนั้นตัวมันอันนั้น
มันห่วง
มันบ่เป็นปีนี้มันบ่จับเราต้องกินน้อยๆแต่มันเป็นหยัง ปีนี้ขนาดบ่เด็ดยอดดีมันก็ยังบ่จับก็เลยเดี๋ยว
แต่แซ่บคัก แต่หวานคัก
เอากบมาต้ม
ยี่สิบก่อน
มีบักพริกถ้าป่นกบ เอากบลงใส่ได้บ่
ต้มกบป่นบัดนี้จ้ะ
กบป่น กบสามตัวกินปานใด
ป่นบ่ไข่เปียวเด็กมีตู้
น้ำปลาแดก
กินกับลวกผัก
น้ำปลาแดกนัวๆ
<laughs> พี่น้อง
ไป
น้ำ
มันต้มมันยัง
กินกับลวกผัก
นั่นแน่
สองทัพพี นัวละ แถมอีกซะ
เขียเฮาบ่ยังเนาะ
เนี่ย แถมเสืออยู่วะ
มันปวดบัวๆแท้
เลยละล่ะ ฮะปรุงแล้วประตู
พ่อเอาแล้ว เอาแล้ว
ปรุงเลยบัดนี้เอาไป
เอามีตัวไปป่น
สองลง นี่เมนูที่สอง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ เครื่องลงไป เอาคลุกไป
กกนี่บ่ได้อยู่นี่จะได้เศร้าแล้วเนาะ
จำ
เออ
อะไรเศร้า
เอาไปทางบุญก็ตำเอาไปทางนี้ก็ตำเลยติเอา หน้าที่ของกกมันก็มีเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เครื่องลงไปพร้อมจ้ะปรุง แล้วคั่วใส่เครื่อง ปรุงหลายบ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าหน่อไม้ส้มน้อยก็ปรุงมาแล้ว จักสองจ้ะ น้ำปลาจ้ะ ต้องมีกัน ว่าหน่อไม้ส้มเราก็ ปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ว่าให้มันเข้าเครื่องหอมๆพุ่นล่ะพี่น้อง เสียหน่อไม้ส้มลงไปคั่วใส่กัน
โอ้ วัยรุ่นอยู่ใต้ร่มถือกินปลาแดกหอมห่วยๆอยากกินข้าวทันทีแล้วเด้เพิ่นว่า
หอมไป <laughs> หอมปลาแดกเลยเนาะ หอมปลาแดกเลย
แม่น
คักแล้ว เครื่องเข้ากัน
เอาแล้วบรรยากาศพี่น้องเอ้ยปอกแปกปอกแปกมาอีกแล้ว เล่งเขาเด้อมีตู้ก็กำลังตำมัน ป่นกบหมู่บ้านพรุ่นได้แอมไว้เถียงนานพอดีมันยันมันมืดโพดเลย ในตู้ลง ปอกแปกปอกแปกอยู่เด้ฝนตกลิ้นครับ ตอนเช้านี่เอาต่างคนต่างเล่งเขาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินง่ายตอนเช้า
หน่อไม้ส้มพี่น้องโอ้ยมันน้อยเอานี่ก็จะหน่อไม้ส้มมันไปคั่วใส่จ้ะ
โอ้ยเฮ็ดหน่อไม้สูตรใดคือขาวจนปอนดีจ้ะ บ่บอกไผเลยว่าเจ้
สูตรแม่น้องไอ้นี่ล่ะ
เจ้
บอกแล้วเด้บอกพี่น้องแล้วเด้
เจ้
แม่น
คือขาวจนปอนแท้ซั่นดอก
น้องไอ้เฮ็ดอันนั่นให้พี่น้องเบิ่งอยู่กันนี่ล่ะที่เฮ็ดอันให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้นลูกโดดลงไปนำจ้ะ ขาวดีคัก
ผู้บ่เผ็ดก็สิได้จวดลงแนวว่าติ
แม่นไอ้เฮ็ดวิธีเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนนั้น
คือเฮ็ดขาวจนพอดีแต่ซั่นดอกเห็นตั้งแต่นั้น
ขาวดีบ่พี่น้อง
หมู่กฐินน้อยกับแม่ปางเฮ็ดซั่นดอก อันนี้ก็สูตรนี้ก็บ่แพ้ไผตัวกัน
ว้ายมาแพ้คือกันล่ะ <laughs> บ่แพ้กฐินน้อยคือกันล่ะพี่น้อง
สูตรไผสูตรมันแล้วว่าติ เนาะ
สูตรไผสูตรมันพุ่นน่ะ โอ้ย ป่นเป็นตาแซ่บคักเด้อบัดนี้
แจ่วกบก็ว่าได้ป่นกบก็ว่าได้น้อยมีตู้
เออ แม่น
รสชาติเค็มๆกินกับลวกผักนี่ว่ามันคักอยู่เด้หอมน้ำปลาแดกนำ เอ้า
เดี๋ยวเอาอันหอมโรยหน้า
อะไรเด้อแม่ตู้เอ้ย ไปกัน โอ้กดลงลงเลย
พอเติมน้ำแล้วพี่น้องบัดนี้ ยังไงจะเติมน้ำ
หอมหน่อไม้ส้ม
โอ้ยหอมครับ หน่อไม้ส้มก็นัวแล้วเด้
หอมน้ำปลาแดกพร้อม
ไม่ธรรมดาเด้ <laughs> เบิ่งกัน พอซิมเลยเด้บัดนี้พี่น้อง
โอ้ หอมมุยหวยได้ที่แล้วเด้
โอ้ยเป็นตาแซ่บคักแต่เฮ็ดนี่ แซ่บแล้วเด้บ่ต้องเติมนัวแล้วพี่น้อง
ผ่านเลยเห็นบ่ ผ่านเลยก็เอาเถอะตัว
แม่น
มีตู้ก็ป่นกบแล้วเด้
ผ่านเลย ป่นกบแล้วติ
แม่น
สุดท้ายจ้ะผักอีตู่เราลงไป
บ่มีผักมีไฟคือเก่าตัวผักมื้อนี้
บ่
เจ้
ลวกแล้ว <laughs> พี่น้อง
บ่
แม่นว่าเมนูกินผัก
แต่เก่าก็มีผัก2-3อย่างนี่ไว้คนละจุ่มละจุ่มซั่นดอก
เออ <laughs> มันนี่ได้จุ่มเดียวมีตู้อย่างเดียวนี่ อันนั้นลวกแล้วผักกินน่ะ แม่น้องไอ้เฮ็ดนี่ต้องมีผัก <laughs> มื้อนี้จุ่มเดียว
โอ้หอมหน่อไม้ส้มก็ต่อไป
หอมเข้ากันเครื่องมันก็เข้าไปแล้วข่าตะไคร้หอมแดง นี่ผักอีตู่มาตืมเข้าไปอีก
คักปานใดว่าติ
คักแล้วพี่น้องเด้อ
หอมห่วย
พอแล้วเด้บัดนี้ พอปรุงแล้วเด้พี่น้องไปอันนี้
ไปไป
หน่อไม้อ่อนๆซั่นดอกคักปานหยังเด้พี่น้อง มาเด้อจ้ะ กินแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นำกัน กำลังร้อนๆพอสดแซ่บๆนี่จ้ะทางนี้ป่นกบทางหนึ่งบ่ใส่พริกเด้อจ้ะเพราะว่าพอเรากินบ่ได้ กินพริกบ่ได้ เลยมีสองถ้วยจ้ะ <laughs> ต้องแบ่งออกต่างหาก อันนี้ลวกผักจ้ะถาดใหญ่ๆ เป็นตาแซ่บคัก
บ่แต่แซ่บหอมมุยห่วยอยู่พื้น พอไปซีมมันเด้อ
ซิมมันก็น่าลงรุ่นแกงหน่อไม้ส้มอ่อนดีคักขนาดนี้หน่อไม้ส้มพี่น้อง หัวรั่วอยู่
มันฮ้อนอยู่เด้อล่ะ
จั่งใด เสียไป
พอดี
พอดี
แซ่บอีหลีพี่น้อง
แซ่บคัก
โอ้พริกนี่
ป่นกบ เมนูกินผัก สดแกงหน่อไม้ส้มกัน กำลังร้อนๆ
เอาข้าวเจ้าอีพอเอาข้าวเจ้าบ่
ข้าวเหนียวก็ได้หรอก
เออเอาข้าวเหนียวติ ข้าวเหนียวก็เอา
เจ้าข้าวเหนียวอ่อน
แกงหน่อไม้ส้มอ่อนๆแซ่บเข้ากัน ลูกโดดน้ำจากลูกเกินไปพอดีเลยเนาะ
ข้อแซ่บพ่อกับพ่อเนาะ
หน่อไม้ส้มนี่คือว่าเฮ็ดทานอยู่ แซ่บอยู่พี่น้อง
เป็นไง
คืออยู่คืออยู่
ความดีค่ะติน้อง ว่ามันแซ่บเลย
เอ้ย
บอกสูตรพี่น้องเพิ่นแล้ว
โอนเอ้ยอย่าไล่เพิ่นเด้อบักละ
พี่น้องเพิ่นสิเบิ่งบ่ ยังไงได้เฮ็ดนะ
เอาก็ได้ตัว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ผักหลายๆ
กินยามมันมี ยามมันแหล่งหาจังลิ้น พี่น้องกินตามฤดูกาล
หากินยากเด้อเดียว
ผักมีตั้งเปล่ากิน ย่านมันแก่ถิ่มแหม ผู้ว่ามักผักก็สิบ่
บักอันนี้จังยำง่ายค่ะ
นั่นดอก
บักอื้อจังยำง่าย
นั่น
แม่นอันมักกินผัก
บักอื้อหน่อย
ผักกับป่นนี่ กินได้ซุมื้อ
บวกตะวันดีอยู่ วันฝนสิตกเร็วหันไหม
ตกลิ้นเรื่อยๆ
กันสิตกฟ้าแจ้งๆก็ตก
จังวันอยู่ติ
แม่นนะ
สักกักตัวไงครับ น้ำจนว่า ร่อนจ๋าอยู่ว่า ไอ้คนดูดละ
เขาดอกก็ไก่พอนั่นล่ะ ให้สิถอกอ่ะ
จังนั้นก็ถอกแล้วห้อง
เอา
อย่าดื้อจังหน่อยอย่าดื้อ
ตัวเทียประพิษมาได้กินข้าวใหม่เด้เนาะ
แม่น
ปีนี้ว่าสิมาสิ้นเดือนบ่ทันได้ถอกอยู่ข้าว
เขาว่าท่านถอก
ตัวเทีย
เมื่อวานหลาบ่หือ
ตัวเทียว่าสิเฮ็ดไว้ใต้ประพิษเด้ห้องนี่ พอแต่กินกรุงเทพ
ปีนี้คือมาบ่ทัน มาเร็วโพดบ่
บ่แม่นก็ปีเก่าเดือนเก่าอืม
ติ เดือนเก่าติ
อืมเดือนตุลา
ซุเที่ยแม่นไงได้เจียวข้าวดอ ให้ป้าผิด ใส่เพียป้าผิดได้ห้องนี้ <laughs> ห้องนี้พี่น้องข้าวดอ
ที่ว่าเพียข่อยนำเด้อแม่นไว้ว่าเด้อ
เพียป้าผิด ห้องนี้ ว่าเราสิมาย่ำมาก่อนนั่นเฮาสิเจียวข้าว
มาก่อนนั่นเขาใหญ่
ขอบคุณพี่ครับขอบคุณพี่น้องมาน้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อย มื้อนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพร้อมป่นกบโอ้มีแต่แนวครับพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า